สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ INNOLAB Cafe นะครับ รายการที่จะนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มานั่งคุยกันชิวๆเหมือนกับว่าอยู่ในคาเฟ่เลยครับ และในวันนี้ครับผมเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของหวานครับผมของหวานนะฮะ เวลาที่เรารับประทานอะไรก็ตามเนี่ยทั้ง น้ำเชื่อม น้ำตาล ลูกอมเงาะทุเรียนอะไรต่างๆเนี่ยก็มีรสชาติหวานเหมือนกันหมดเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยมีรสชาติหวานก็จริง แต่มันก็หวานไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ รสชาติมันก็จะหวานแบบแตกต่างกันออกไป ซึ่งองค์ประกอบทางเคมีก็ต่างกันด้วยอย่างแน่นอนครับ เรารู้กันว่ากินน้ำตาลมากๆแล้วจะอ้วนกินแป้งมากๆแล้วจะอ้วนแต่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเนี่ยนะฮะการกินน้ำตาลมากๆเนี่ยจะเป็นการรบกวนระบบฮอร์โมนในร่างกายครับผมที่ชื่อว่าอินซูลิน ซึ่งจะมีผลมากนะครับสำหรับคนที่มีอาการของโรคเบาหวานด้วย ซึ่งอินซูลินเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่ตับอ่อนสร้างขึ้นมาครับผมมีหน้าที่สำคัญคือการนำน้ำตาลในเลือดเนี่ยไปยังเนื้อเยื่อส่วนต่างๆ เพื่อสร้างให้เป็นพลังงานครับ หลังจากนั้นระดับกลูโคสในกระแสเลือดเนี่ยฮะก็จะเพิ่มสูงขึ้น ตับอ่อนจะปล่อยอินซูลินออกมาเพื่อปรับสมดุลโดยดึงกลูโคสไปใช้หรือเก็บในกล้ามเนื้อครับผม นอกจากอินซูลินแล้วนะครับ วันนี้ครับมีตัวละครอีกหนึ่งตัวที่อยากจะพามาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันครับ นั่นก็คือดัชนี Glycemic ครับผมหรือ Glycemic Index นั่นเองครับผมเป็นค่าที่ใช้บ่งบอกถึงความสามารถของอาหารที่ประกอบไปด้วยคาร์โบไฮเดรตว่ามีผลต่อการขึ้นของระดับน้ำตาลในกระแสเลือดเร็วมากน้อยเพียงใดนะฮะเมื่อเปรียบเทียบกับน้ำตาลกลูโคสที่ดูดซึมได้เร็วที่สุดนั่นเองครับ ซึ่งค่าอาหารที่มีค่า GI สูงเนี่ยนะฮะหรือว่ามากกว่า 70 เนี่ยหลังกินจะถูกย่อยแล้วก็ดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้เร็วครับผมทำให้ร่างกายต้องผลิตอินซูลินออกมาอย่างรวดเร็ว เพื่อลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือดนั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยรับประทานอาหารที่มี ค่า GI สูงๆเป็นประจำเนี่ยนะฮะมันจะไปกระตุ้นให้ร่างกายเกิดภาวะดื้ออินซูลินได้ครับและนั่นก็จะทำให้เกิดเป็นโรคเบาหวานได้ในอนาคตนั่นเองครับภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยนะฮะคือการที่เรามีอินซูลินอยู่ในกระแสเลือดมากๆตลอดเวลาครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมีอยู่มากแต่สามารถทำงานได้แค่น้อยหรืออาจจะทำงานไม่ได้เลยนั่นเองภาวะนี้ครับทำให้ตับอ่อนของเราเนี่ยทำงานหนักขึ้นเพื่อหลั่งอินซูลิน เพิ่มขึ้นให้มาทดแทนให้มันเพียงพอซึ่งในระยะยาวเนี่ยนะฮะการหลั่งอินซูลินเนี่ยจะค่อยๆลดลงแล้วก็ไม่เพียงพอที่ร่างกายต้องการครับทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงขึ้นแล้วก็เกิดโรคเบาหวานในที่สุดนั่นเองครับและแน่นอนครับเรา เองเนี่ยไม่สามารถที่จะไปนั่งวัดค่า GI ได้จากในทุกๆอาหารที่เรารับประทานใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็พอมีหลักการอยู่ประมาณนี้ครับผมปัจจัยที่มีผลต่อระดับ GI นะฮะ 1. ระดับการผ่านการขัดสีการแปรรูปการปรุงประกอบของอาหารครับผมเพราะอาหารที่ผ่านกระบวนการแปรรูปเนี่ยจะส่งผลให้อาหารชนิดนั้นมีค่า GI ที่สูงขึ้นนั่นเองเรียกได้ว่ายิ่งผ่านกระบวนการเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งสูงเท่านั้นครับ 2 ครับใยอาหารโดยเฉพาะใยอาหารชนิดที่สามารถละลายน้ำได้จะไปช่วยในการชะลอความเร็วในการย่อยพวกแป้งแล้วก็การดูดซึมน้ำตาลกลูโคสครับผมดังนั้นเนี่ยสรุปได้ว่าอาหารที่มีใยอาหารน้อยก็จะยิ่งมีค่า GI สูงนั่นเองครับ 3 ชนิดของแป้งครับผม แป้งชนิดอะมิโลสนะครับที่มีโครงสร้างเป็นแบบเส้นตรงเนี่ยนะฮะจะย่อยช้ากว่าแป้งชนิดอะไมโลเพคตินที่มีโครงสร้างเป็นแบบกิ่งก้านดังนั้นอาหารที่มีส่วนประกอบของแป้งชนิดอะมิโลสมากกว่าเนี่ยจะมี GI ที่ต่ำกว่าครับผมดังนั้นข้าวเหนียวของเราเนี่ยนะครับจะมี GI สูงกว่าข้าวสวยและข้าวสวยเนี่ยก็จะสูงกว่าข้าวกล้องครับและอย่างข้าวเหนียวมะม่วงที่พูดถึงไปในรายการวิทยาศาสตร์จานเดียวเนี่ยฮะก็จะมีค่า GI ที่แบบสูงมากๆนำลิ่วไปเลยครับเพราะว่ามีทั้งข้าวเหนียวแล้วก็มีน้ำตาลทรายแล้วก็ยังมีน้ำตาลในมะม่วงด้วยเท่ากับว่าค่า GI จะสูงมากเป็นพิเศษเลยครับ 4 ครับผลไม้ยิ่งสุกก็ยิ่งมีค่า GI สูงขึ้น 5 ครับชนิดของน้ำตาลในอาหารแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี GI สูงมากน้อยไม่เท่ากันครับผมโดยที่เราเนี่ยอาจจะอิงได้จากค่ากราฟตารางตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้แล้วก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์เลยครับ 6 ครับการผสมผสานอาหารอื่นในมื้ออาหารเนี่ยอย่างเช่นสารอาหารที่มีโปรตีนแล้วก็ไขมันในมื้ออาหารเนี่ยจะสามารถช่วยลดค่า GI ได้ครับ 7 ครับระดับความเป็นกรดคือความเป็นกรดจะช่วยชะลอการย่อยของแป้งให้ช้าลงก็สามารถลด GI ได้เช่นกัน 8 ครับสุดท้ายสารอาหารบางชนิดยับยั้งการย่อยคาร์โบไฮเดรตแบบถั่วขาวที่เขาโฆษณาได้อะไรแบบนี้ครับก็จะสามารถช่วยมาดูแลค่า GI ของเราได้เหมือนกันครับหรือถ้าเกิดว่าจะให้ผมยกตัวอย่างผลไม้ที่มีค่า GI ในแต่ระดับให้ดูอย่างง่ายๆก็จะประมาณนี้ครับผมแบบแรกครับ GI ระดับต่ำก็คือ GI ที่มีค่าน้อยกว่า 55 ลงไปเนี่ยนะฮะก็จะมีพวกฝรั่งแอปเปิลแก้วมังกรสตรอเบอรี่ส้มชมพู่แล้วก็สาลี่ครับ แบบที่2ครับค่า GI กลางๆแบบระดับปานกลางคือมีค่า GI อยู่ที่ 56 ถึง 69 ก็จะมีพวกมะม่วงดิบเงาะมะละกอสุกแคนตาลูปครับผม และผลไม้ที่มีค่า GI สูงนะครับก็คือมีค่า GI สูงกว่า 70 ขึ้นไปเนี่ยจะมีกล้วยหอมสุกลำไยแตงโมขนุนลิ้นจี่ทุเรียนสับปะรดอินทผลัมแล้วก็มะขามหวานครับข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งครับอาหารที่มีค่า GI สูงเนี่ยจะดูดซึมได้เร็วทำให้อิ่มท้องได้ไม่นานครับผมแป๊บเดียวก็จะหิวอีกแล้วแล้วก็ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นเร็วกว่าครับแต่อาหารที่มีค่า GI ต่ำเนี่ยนะฮะก็จะทำให้อิ่มท้องได้นานกว่านั่นเอง และสำหรับใครที่ชอบข้อมูลแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ทาง InnoLab Channel เหมือนเดิม อย่าลืมดูแลร่างกายด้วยเมนูอาหารดีๆ แล้วก็อย่าลืมดูแลสมองด้วยเมนูความรู้ดีๆกันนะครับ ผมหลุยส์นรุตเลากุลสารต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ